โอเค การศึกษาที่ดีนั้นสามารถทำให้นักเรียนเปลี่ยนโลกเราได้ สวัสดีครับ ผมนายฟาอิสปูตะมะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อเกี่ยวกับถ้าเราสามารถออกแบบการศึกษาเราได้ แล้วนิวซีแลนด์สามารถช่วยอะไรเราได้ เราจะเน้นการศึกษาไปทางด้านปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี หรือการจดในสมุด ซึ่งในนิวซีแลนด์นั้นจะเน้นทักษะการทำงาน หรือการแก้ไขเฉพาะหน้าเพื่อทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ข้อสองนะครับคือเราสามารถเลือกวิชาที่ตนเองชอบได้ ซึ่งในนิวซีแลนด์นั้นสามารถเลือกวิชาที่ตนเองชอบได้ เพื่อทำให้นักเรียนที่ชอบในวิชานั้นเกิดความเข้าใจและเกิดความมั่นใจของตนเองมากขึ้น เพื่อทำให้นักเรียนค้นพบตัวตนของตัวเองได้มากได้เร็วขึ้น และข้อสามนะครับคือเราเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมทีมหรือกับอาจารย์ได้ เพื่อทำให้นักเรียนเกิดการกล้าแสดงออกและเกิดความมั่นใจและพูดอย่างเป็นธรรมชาติครับผม วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ